To kill or not to kill ไปเลยไปเอาธรรมดาก็พอนะ เอาป้ายไปทุบเหรอ อย่าหันมานะ อย่าหันมานะ เฮ้ เพียงเท่านี้ตำแหน่งราชาก็เป็นของข้า แอนนัท ว่าไง เดี๋ยวมันเลยเครื่องไม่ได้หรอก แกนัท นี่ไปเลย HP หมดไปหนึ่งคนแล้วนะ เดี๋ยวเอากับเขาด้วยเหรอ เอากัน เอ้ยจะมา อย่าไม่แต่จะคิด ฮัล โหล จับยาก ไม่ได้ฮะ ร้ายจริงๆเฮ้ย ร้ายจริงๆเลยเฮ้ย ไม่เห็นฮะ เฮ้ยมันต้องมีจังหวะเหรอ งั้น เฮ้ยเมื่อกี้ยกสุดแล้วนะ เอาลึกมีสุดกว่านั้น รอจังเฮ้ย ยกขึ้นอีก ฮึบครับ ไม่ได้ฮะ อุ้ยยากอ่ะ ไอ้ แม่นางคนนี้ ฮึบ ไป โอ้ตุ๊บ ง้างให้สุด ทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ อย่าคิดมาเล่นกับผี ผีน่ะมันมีตาทิพย์นะรู้ไหมจ๊ะ ฮะ เฮ้ ถ้าแต่ละคนนอนตายนี่คือแบบ อย่า ง้างให้สุด ง้างกว่านี้สิ โอ้ยน้าเอ้ยจังได้ระบาดนี่ เฮ้ย เฮ้ยกะจังหวะแม่นางคนนี้ยากเหลือเกิน เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องให้ กว้างกว่านี้แล้วก็ไม่ได้ฮะ ไม่โดน ต้องได้เอ้ย จังหวะมันยากมากเลย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย อย่าคิดมาเลยนะ อย่านะ จุ๊บ ไป โอ้โห อันนี้เหมือน พ่อมด ดูทรงแล้วเหมือนพ่อมดจะชัด เฮ้ บอกแล้วว่าผีมันมีตาหลัง เอ้ย ไม่มาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยนี่ แม่นละเริ่มแม่นละ ไม่ได้กินละค่ะหรอก บอกแล้วว่ามีผีตามตัว มีผีคอยคลุ้มครองอยู่ ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไงล่ะ อีกรอบไหม อย่าหัน กำลังง้าง ต้องได้สิรอบนี้ต้องได้ อึ๊บโอ้ยถ้ากระพริบตานี้ต้องให้ระวังโอเค อย่าเพิ่งกระพริบตานะ เรียบร้อย ทำไมหน้าตาพระราชาดูคุ้นๆ เอาละ ไม่เห็นศพพระราชาอยู่ตรงนั้นเหรอ ยังไงสิ อยากลองโดนคนนี้ตีตายมันจะเป็นยังไง เฮ้ยเอ้ยอุ้ยก็กดทันกดไม่ทัน แล้วเรียงกันโอ้โห แหมมีหัวเราะ มาไหนดูสิ เอ้า โอ้โห เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ก็กระตุกเหรอ เอ๊ะ จุ๊ม บายบาย เรายังเหลือใครนะแม่บ้านเอ๊ะเดี๋ยว อยากลองโดนคนนี้ค่ะเป็นยังไง เฮ้ยฮะ อุ๊ย โอ้ my god that okay โอเค เปล่าครับไม่ได้ทำอะไรครับ ง้างให้สุดแล้วหยุดที่การทุบ เพียงเท่านี้ข้าก็ได้เป็นราชาแล้ว โดนหมอผีเป็นไงนะ อะไรครับโดนสาปเป็นกบ อ๋อเหรอแค่นี้เหรอ โอเค ไปต่อเอามาแล้ว ไหนดูสิเป็นยังไง โอ้โหงานเยอะเหมือนกันนะ เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวนะ เฮ้ยจมูกดีเวอร์ ยิ่งกว่ามีตาหลังอีกนะเนี่ย โอเค ไป โดน ทุบปับ เรียบร้อย เฮ้ย นี่เรายังเหลือใครอีกนะ นักดนตรี จัดไป บอกเลย คนเราประสบการณ์มันต้องมี เอ๊ะ อ๋อ เดี๋ยว ทำไม เป็นงั้นอ่ะ คืออะไรอ่ะ เอ้ย แม่บ้านมาอีกแล้ว ง้างให้สุดแม่บ้าน เฮ้เฮ้ มาแล้วพ่อมด ปั๊บ ไปเลย แล้วยังเหลือใครอีกนะ ฮึบ ฮ่าฮ่า ที่เป็นเหมือนนักบวช New Enemy ฮึบ เอาทหารเอาไปเลย ไป คือเราต้องระวังทุกคนที่มาข้างหลังเลยใช่ไหมเนี่ย ฮัลโหล บอกแล้วว่าผีมีตาหลังนะรู้ไหม มาแล้ว จุ๊บ ฮือ no ทหารพาตัวออกไปเลย เดี๋ยวนะมาอีกแล้วเหรอ เอาเด้ อยู่ได้ยาวๆยาวไปเอ้ยไม่ได้เว้ย เราจะจบชีวิตด้วยพ่อมดไม่ได้นะ เสียชาติเกิดการเป็นผีหมด จะติด เมื่อกี้นะว่าจะไม่ทัน ใกล้จบยัง เอ๊ะ ถึงประตูละ ไหนดูซิเราได้ตอนจบแบบไหน เออหัวใจวาย อ้าว What? โอเคท้ายที่สุดคนเราก็ต้องตาย ถ้าตายอยู่แล้วก็ไม่ต้องตายอีก มาเรามาถึงช่วงสุดท้ายที่เราจะต้องไปแล้ว เดี๋ยวท่านเจ้าที่จะมีปัญหาหมายถึงว่าเราจะมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ใช่ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ ตอนนี้เรามี Twitter Facebook Page แล้วก็ Discord ด้วยไปกดติดตามไปเข้ามาร่วมเป็นชุมชนชุมนุมชุมชับกับเราได้นะจะปะทุก พบกันใหม่ คลิป หน้าสำหรับ วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยาฮู